นี่เป็นภาพบรรยากาศของประชาชนเป็นจำนวนมากที่มาร่วมกิจกรรมการลงแหจับปลาที่หนองน้ำสาธารณะของหมู่บ้าน บ้านหนองโก ตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม โดยคณะกรรมการหมู่บ้านได้ร่วมกันจัดขึ้นทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยในปีนี้มีเซียนแหจากทั่วทุกสารทิศที่ทราบข่าว ทั้งในจังหวัดมหาสารคามและต่างจังหวัด ต่างก็ให้ความสนใจมาร่วมทอดแหจับปลากันเป็นจำนวนมาก ซึ่งค่าลงแหจับปลาในครั้งนี้ ถ้าเดินหว่านแหรอบหนองน้ำคิดในราคาคนละ 50 บาท แต่ถ้าลงแพเพื่อที่จะหว่านแหจับปลาก็จะคิดราคา 350 บาท ซึ่งรายได้จากการเปิดให้ประชาชนได้ลงแหจับปลาในครั้งนี้ ส่วนหนึ่งก็จะนำไปซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยเลี้ยงเพิ่มเติมภายในหนองน้ำสาธารณะแห่งนี้ อีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน โดยประชาชนที่มาร่วมลงแหจับปลาในครั้งนี้ ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคุ้มเกินคุ้มสุดคุ้มจริงๆ เนื่องจากลงหว่านแหจับปลาไม่ถึงชั่วโมง ก็ได้ปลาคนละเป็น 10 กิโลกรัมเลยทีเดียว ซึ่งปลาที่ได้นั้นก็ล้วนเป็นปลาขนาดใหญ่ ทั้งปลายี่สกปลานวลจันทร์ปลาบึกปลานิลปลาช่อน บางตัวมีน้ำหนักเกือบ 10 กิโลกรัม และเพื่อเป็นการสร้างสีสันทางคณะกรรมการจัดงาน ยังมีรางวัลพิเศษสำหรับผู้ที่หาปลาได้ตัวขนาดใหญ่น้ำหนักมากที่สุดอีกด้วยครับ